ขอบคุณพระเจ้าเนี่ย
เร็วขึ้นมาว่าหนาวมีไหม
เอาให้น้องธันวาขอบคุณพระเจ้าดีกว่าเนาะ อุ้ยวัยรุ่นไม่เอาเดี๋ยวน้องธันวาพูดเองซะเลย เนาะลูกเนาะธันวาอ่าน นั่นเห็นบอ อ้ายพี่ชายไม่พูดน้องก็เอาซะเลย ขอบคุณหน่อยลูก
อย่างนี้ละ เราอีกละ
ฮันท่านว่าเอาไปอีกแล้วอ่ะอ่ะน้องต้องขอบคุณเรื่องอะไร
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ที่ได้มาเล่นดนตรีนมัสการอีกครั้งหนึ่ง
เอเมน เอเมน เอาน้องปังปอนเหรอลูก
พี่ฮัลโหลแล้วเด้อ
ฮันเห็นบ่ วัยรุ่นนี่นานๆสิเว้าเว้ายามใดขนคิงไม่ยตุยลูก
โอ้ย
อ่าน้องปังปอนอ้าว
ใครจะปล่อย
เอ้ยนี่นี่นี่นักนมัสการรุ่นจิ๋วรุ่นถัดไปนะคะ
ครับครับ
เออ
ถ้าบอกคู่กันแล้วเท่าไหร่ชอบปล่อยแล้วหนึ่ง
ครับ อ่ะน้องปังปอน
ไปไอ้ต้องแรงเด้อไปไอ้ต้องแรงไป ไอ้ต้องแรงไป
ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าให้มีวันนี้ ว้าว พูดเหมือนศิลปินเลยนะเนี่ย ขอบคุณพระเจ้า
ยายสาย